คุณผู้ชมฮะให้ดู โพสต์ Facebook จากเพจของเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับถามว่าทำไมต้องให้ดู เนื่องจากว่ามันมีการโพสต์ข้อมูลนะครับว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพูดชื่อเลยแล้วกันนะฮะโรงพยาบาลโคกเจริญซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ เขามีการมาโพสต์เอาไว้ประกาศเอาไว้แบบนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูไอตัวประกาศตรงนี้เต็มๆนะครับฟังแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตกใจนะครับว่า เรื่องเกี่ยวกับบุคลากรแพทย์บ้านเราเนี่ยมันวิกฤตถึงขนาดนี้เลยหรือนะฮะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับคุณผู้ชมฮะใจความของตัวประกาศตัวนี้ระบุข้อความเอาไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 ก็คือเดือนหน้านี้อีกวัน2วันนี้นะครับ โรงพยาบาลโคกเจริญ มีแพทย์ลดลงเหลือเพียงแค่1ท่าน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงานการบริการที่ต้องพบแพทย์อาจล่าช้าไปบ้าง กรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินหากท่านสะดวกสามารถรับการรักษาที่โรงพยาบาลข้างเคียงได้ทุกแห่ง โรงพยาบาลจะพยายามอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อพี่น้องประชาชนโคกเจริญ คุณผู้ชมฟังทันใช่ไหมครับ โรงพยาบาลโคกเจริญเดือนหน้าที่จะถึงนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ29ใช่ไหม29 กรกฎาคมเท่ากับว่า30 31และวันที่1อีก3วันน่ะ โรงพยาบาลนี้จะมีคุณหมอแค่คนเดียวอะครับ แล้วที่มันน่าตกใจมากกว่านั้นนะครับพอเราไปตรวจสอบดูใน คอมเมนต์ฮะของชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาเห็นประกาศนี้เนี่ย คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า ในอำเภอโคกเจริญเนี่ย มี5ตำบล52หมู่บ้าน ส่วนใหญ่แล้วไอ้52หมู่บ้าน5ตำบลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนี้ที่เดียวเลย คุณผู้ชมครับ52หมู่บ้าน5ตำบลน่ะ ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลนี้ที่เดียว และอีก3วันเหลือคุณหมอ1ท่าน เฮ้ยจะทำงานกันยังไงจะดูแลรักษาพี่น้องประชาชนยังไง คุณผู้ชมครับ อีกข้อมูลหนึ่งบอกว่าไอ้คำจากประกาศเนี่ยที่เขาใช้คำว่า กรณีที่เป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามที่มันฉุกเฉินเนี่ย หากท่านสะดวกสามารถไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลข้างเคียง ในคอมเมนต์มีท่านหนึ่งออกมาคอมเมนต์บอกว่าไอ้คำว่าโรงพยาบาลข้างเคียงโรงพยาบาลโคกเจริญแห่งนี้เนี่ย คือมันห่างออกไปประมาณ50กิโล คุณผู้ชมฮะคือไปกลับเนี่ย100 กว่ากิโลอะครับไอ้คำว่าโรงพยาบาลข้างเคียงอะ คำถามคือแล้วชาวบ้าน ทั้งอำเภอเนี้ย5ตำบลน่ะ จะทำยังไงอ่ะลูกเด็กเล็กแดงป่วยไข้ฉุกเฉินขึ้นมา แล้วยังมีบางคอมเมนต์บอกว่าเอาจริงๆแถวบ้านที่อยู่เนี่ยงูชุม ทั้งงูเห่างูแมวเซา ถ้ามีหมออยู่คนเดียวหรือมันฉุกเฉินเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลข้างเคียงไอ้ข้างเคียงที่ว่าคือ50กว่ากิโลเมตรเนี่ย งูเห่ากัดฉกปั๊บเนี่ยทำยังไง ขับรถ50กว่ากิโลเพื่อไปให้หมอเนี่ยฉีดเซรุ่ม หรือไม่นะฮะนี่คือคำถามเพราะบุคลากรทางการแพทย์เหลือเพียงแค่คนเดียวเอาละฮะด้วยความเคารพคุณผู้ชมครับเขาบอกต่อนะฮะว่าเอาละถ้าไม่ได้ขับไปที่50กว่ากิโลเมตรโรงพยาบาลข้างเคียง สามารถทำได้ก็ขับไปโรงพยาบาลข้ามจังหวัดเลยคือไปเพชรบูรณ์อันนี้ที่ลพบุรีใช่ไหมฮะไปเพชรบูรณ์หรือไปนครสวรรค์ก็ได้ แต่ล่าสุดคือโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าถูกกดดันหรืออะไร นี่แหละฮะคือ เรื่องของสาธารณสุขบ้านเราที่มีหมอหนึ่งคนต่อหนึ่งโรงพยาบาลอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ บุคลากรแพทย์ขาดนะครับ ส่วนใหญ่ไปรวมตัวอยู่ที่เอกชนเพราะอะไรเพราะเขาไปอยู่แบบนี้เขาลำบากกันน่ะ นี่นะฮะอ่ะก็ ต้องเป็นหน้าที่นะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงที่เกี่ยวข้อง นะฮะ ลงมาแก้ไขเรื่องแบบนี้นะครับจะทำยังไงชาวบ้านจะ ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอยังไงดูแลยังไงให้ทั่วถึงนะฮะเดี๋ยวทีมข่าวไปตรวจสอบนะครับที่โคกเจริญ จังหวัดลพบุรีนะครับอันนี้น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนแต่โพสต์นี้ย้ำอีกทีลบไปแล้วนะฮะโพสต์นี้ลบไปแล้วพยายามติดต่อหมอกันอยู่นะครับตอนนี้